สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อนางสาวณัฐภัสราเดชดำรงชัย ชื่อเล่นชื่อพีทค่ะ และหนูเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนทุนเต็มจำนวนของ YES รุ่น 30/38 ค่ะ แล้วปีนี้หนูจะไปศึกษาต่อที่ประเทศอิตาลีค่ะ แล้วหนูก็อยากชวนเพื่อนๆทุกคนมาเข้าร่วมโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนกับ YES ด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาพูดถึงระเบียบการรับสมัครสอบชิงทุนฟรีเต็มจำนวนของ YES รุ่นที่ 31/39 ค่ะ ที่สามารถสมัครสอบได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 14 มิถุนายน ปี 2567 ค่ะ แล้วจะกำหนดสอบวันที่ 23 มิถุนายน ปี 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีถึง 11 นาฬิกาค่ะ สามารถสมัครได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.yesthailand.org หรือสมัครกับอาจารย์อาสาประจำโรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศก็ได้ค่ะ
แล้วพี่พีทคะ YES มีทุนอะไรให้บ้างเหรอคะ
Well, I'm glad you asked. 1. ทุนเต็มจำนวน 2 ทุนสำหรับประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศฟินแลนด์ค่ะ 2. ทุนยอดเยี่ยม 3 ทุน ทุนละ 50,000 บาท 3. ทุนเรียนดี 15 ทุน ทุนละ 30,000 บาท 4. ทุนบุตรข้าราชการ 15 ทุน ทุนละ 20,000 บาท และ 5. ทุนสมทบกว่า 85 ทุน เลือกได้ 18 ประเทศทั่วโลกค่ะ แล้วสำหรับทุกคนที่สมัครสอบนะคะ ก็จะได้รับผลสอบ TYES Score Records ที่สามารถเอาไปประกอบ portfolio ได้ด้วยค่ะ แล้วผู้ที่สอบติดคะแนน TYES สูงสุด 100 คนก็จะได้รับใบ Certificate อีกด้วยนะคะ และถ้ามีความสงสัยหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์ไปที่ @yesthailand แล้วระเบียบการรับสมัครสอบชิงทุนฟรีเต็มจำนวนของ YES รุ่นที่ 31/39 ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ I just wanted to say, do not miss this once in a lifetime opportunity and wishing you all the best of luck. Goodbye!